ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะผมตอนนี้เราอยู่ในเกม Pokemon Unite นะผม ซึ่งเป็นเกมเพิ่งเปิดมาเมื่อ สองสาม วันนะผมก็เดี๋ยวเรามาลองกันดูดีกว่านะครับผมว่าภายในเกมมันจะเป็นอย่างไรนะผมส่วนอาจจะมีบางท่านที่เคยเห็นไปแล้วนะผมว่าเป็นไรนะครับก็ ชมกันได้นะฮะ โอเคนะผมกดสตาร์ทไปเลยนะครับผม โอเคเดี๋ยวผมจะ ลดเสียงเกมลงหน่อยนึงนะผมว่า เดี๋ยวมันจะดังเกินนะผม ตอนนี้ตัวเกมยังเป็นภาษาอังกฤษอยู่นะผมยังไม่เป็นภาษาไทยนะครับผมก็ โอเคเดี๋ยวผมเบาๆแล้วกันเนาะ ประมาณกลางๆแล้วกัน อ่าโอเค นะครับ โอเค ตอนนี้เนี่ยผมเล่นไปเป็นเลเวลเจ็ดแล้วนะ <laughs> ก็สามารถที่จะลง rank ได้แล้วนะผมเดี๋ยวเรามาลง rank กันนะครับผมสักตาหนึ่งแล้วกันเนี่ยตอนนี้ <laughs> rank ผมจะโคตรกากเลยบอกเลย beginner นะ ก็ เดี๋ยวเราลองไปดูนะผมว่า ฝีมือผมเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะผมแต่ผมถนัดถนัด <laughs> ผมถนัดเล่นสาย support นะ โอเค แรกๆเนี่ยก็อาจจะหาห้องไวนะครับผม ผมไม่รู้ว่าถ้า rank สูงๆแล้วเนี่ยมันจะ หาห้องช้าหรือเปล่านะครับผมก็ลองเล่นกันไปเรื่อยๆนะฮะ แล้วใครยังไม่กด โอเคมาใหม่ เอาแล้วฮะ เข้าได้แล้ว ผมจะเล่นเป็นตัวนี้นะผม support ใครเล่นกัน Attack Speeder Speeder สองตัวเลย support ไม่มี defense เลย defense หน่อยไหม defense หน่อยดีไหม defense หน่อยดีไหม อ่า defense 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 อ่ะโอเคนะครับผม ไปลุยกัน ผมไม่รู้นะว่าตำแหน่งเกมนี้มันมันสำคัญมากน้อยขนาดไหนนะผมก็ เพิ่ง เล่นเลยนะก็ยังไม่ค่อยรู้ว่ามันจะคล้ายพวก อาร์ วี หรือเปล่านะผมพวกตำแหน่งอะไรเงี้ยนะ แต่ละคนละคน นี่น่าจะเป็นคนแล้วนะ อืม เขาน่าจะเก่งกัน นะฮะ น่าจะเก่งกัน เยอะเลย เกนก้า ริซดอนนะ มีกบด้วยนะ กบนี่น่าจะเก่งน่าดูนะกบ
Ready?
โอเค ไปครับพร้อมแล้ว skill แรกเลยผมขออัพเป็น Refresh นะครับผมก็จะเป็น skill ที่ช่วยโจมตีนะครับผมก็ ก็พยายาม ช่วยเพื่อนฟาร์มอะช่วงแรก อ่ามา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเลยเหรอ เอาเลยลือ เอาเลยลือ ใจเย็นโชว์ เขาเอาเลย เวลยังไม่สี่เลยพวกเอาแล้วนะ มาช่วยช่วยเพื่อนฟาร์มต่อ อุ้ย วาริโออุ้ยไหวแล้วเนี่ยไหวแล้วเนี่ย ไหวแล้วเนี่ย ไหวแล้วเนี่ย ได้นะได้นะ ได้นิดนึงโอ้โห ฮิว ฮิวอุ้ย โอ้โห โอ้โหเดี๋ยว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  เจนก้าเจนก้าเนี่ยอ่ะเอื้อ รีบบวกไปหน่อยฮะ รีบบวกกันไปหน่อย ตัวนี้เนี่ยมันต้องประมาณ late game มันมันมันถึงจะเก่งนะ เท่าที่ผมเล่นนะนะ ผมรู้สึกว่าช่วง late game ตัวมัน มันจะเก่งนะ ต้นเกมก็ต้องคอยประคองไป โอเค ต่อไปเป็น Fallen Buff นะครับผมก็เป็นคล้ายๆ skill อ่าคล้ายๆอลิสใน อาร์ โอ วี นะครับผม เนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้ <laughs> โอ้โหโอ้โห เดี๋ยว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 โอ้โห อะไรกันเนี่ยมาเยอะอะ อุ้ย สตันได้อุ้ยสวยสวย เราซับให้เพื่อนนะ ตึ๊บ skill แล้วก็ skill แรกเราเนี่ยเราสามารถฮิวเพื่อนได้ด้วยนะครับผมแล้วก็ โจมตีศัตรูได้แล้วก็ฮิวเพื่อนได้แล้วก็ตายไปแล้ว อุ้ยได้ อุ้ยสวยเลยอ่ะโอ้โหจังหวะนี้ สวยมาก โอเค ถือว่าเราโชคดีนะที่เจอทีมดีนะ <laughs> โชคดีที่เจอทีมดีนะ มานะ เราเล่นก็พยายามประจำตำแหน่งไว้นะผม พยายามอย่าทิ้งเลน นานเกินไปนะ อ่าค่อยๆซัดไป อืม อยู่ไหน อ่ะต่อไปเป็นคอร์เดนการ์ดนะครับ คอตตันการ์ดนะครับ มันจะ เพิ่มโล่ แล้วก็ฮิลให้เพื่อนได้นะครับผม ก็จะทำให้ไฟเรา ดีขึ้นนะ ซับนะ โอ้โหเยอะมาก เยอะมาก โอ้โห โอ้โหโอ้โหโอ้โห เออ โอ้ได้แค่นี้ยื้อได้แค่นี้จริงๆโอ้โห เยอะมาก อันนี้เนี่ยเราจะจบ <laughs> เราจะจบแบบนี้เหรอ โอเคฮะค่อยๆเล่นไปก่อนนะตอนนี้ อุ้ยเอาคาริโอฮะสุดยอดเลย ไปแล้วหนึ่งป้อม โอเค อ่ากบ ดูดิ ปึ้งเห็นไหม มันดาเป็น damage ได้แล้วก็ ฮิวเพื่อนได้ด้วยนะฮะเดี๋ยวนะฮะ นี่เห็นไหมมันก็ฮิวให้เพื่อนได้นะครับผม ประโยชน์ดีมากนะครับผม ประโยชน์เยอะมากนะตัวนี้นะโหถ้าเรียกว่าถ้าเรียกอยู่ในมือคนโหดนี่ บอกเลยว่าตัวนี้เนี่ยเกรียนเกรียนมากนะครับผม โอ้โหโอ้โห โอ้ สวย จบไปหนึ่งตัว <laughs> ลิซาดอนนะครับผมไปเอาลิซาดอนกัน เกวินลุมอะ
You're in trouble.
เรียบร้อยอะ เรียบร้อยได้คิวด้วย ครับ ให้โลเพื่อนครับผม โอ้โห ดูดูดูเลือดเราดีด้วยนะ อย่าเพลินนะ อ่าตีผ่านแล้วฮะเวลเก้า นกนี่แรงมากเลยนะผมว่า อุ้ย มาตอนจังไหน มาตอนไหน โอ้เจนก้านะเมื่อกี้ แป๊บเดียวเองนะครับ ทันทีแล้วมา อืม รู้สึกว่าฝั่งนู้นนี่จะ โอ้เนี่ยพอทิ้งเลนแล้วมันจะเป็นอย่างเงี้ยนะฮะ เอา เอาเว้ยเอาเว้ย เอาเว้ยเอาเว้ยเอาเว้ย เห็นไหมมันฮิวได้นะครับผม ฮิวได้ทำ damage ได้ป้องกันได้ก็ฮิวอีก
Don't give up!
ทีมเรากำลังแย่ <laughs> ทีมเรากำลังแย่ ลำบากแล้วตอนนี้เล่น โอ้ยเจ็บมาก ตีแรงมากเลยนะเต่า โอ้โหลิซาดอน เราจะยับฮะทางนี้ น่าจะยับอะ
What a goal!
น่าจะยับอะโอ้โห โอ้โห อืม ทำได้แค่นี้จริงๆฮะนี่ สับให้เพื่อนได้อย่างเดียวอะ
The final stretch! You can do it!
พยายามฮิวให้เพื่อนนะครับผมเพื่อที่ว่าจะได้ไม่ต้องกลับบ้านบ่อยนะ จะต้องเอาทันเดอร์อยู่นะตอนนี้ เราต้องไปโซนนะ เราต้องไปโซนให้เพื่อนนะ ต้องไปโซนให้เพื่อนนะ โอ้โห ยับนะ ยับ <laughs> ยับเลยฮะตอนนี้โอ้เรียบร้อย ทันเดอร์
You're in trouble!
โอ้โห
What a goal! What a goal!
ได้ไปหนึ่ง
What a goal!
<laughs> จะทันไหมเนี่ย
Five, four, three, two, one. Time's up.
น่าจะแพ้ตาย
You lose.
<laughs> โอ้โห ขาดร้อยฮะ หกร้อย โอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม <laughs> ก็ เรียบร้อยฮะ เละเป็นขี้เลยฮะ โอ้โห ครับผมก็สำหรับขอบคุณนะครับผม ขอบคุณสำหรับการรับชมคลิปด้วยนะผม ก็วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม แล้วคลิปหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีครับ